ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาลอง สวน มะม่วงกับ มะนาวนะครับผมของพ่อ ชื่ออะไรนะครับนี่
เฮียจุ้ง
เฮียจุ้งนะครับผมอยู่ที่ศรีสัตว์นะครับผมนะครับเดี๋ยวจะมาลองหัวเจ็ตก่อนนะครับแล้วก็จะลองหัวพ่นแบบธรรมดาของเรานะครับเป็นลองมาที่ สวนโชคอนันต์นะครับมะม่วงโชคอนันต์แล้วก็จะเป็น มะนาวอะไรครับพ่อไตติเหรอนี่ ไตตินะครับผมลองดูนะครับ ละอองนะครับอันนี้เราบินสูงมากด้วยนะครับผมเพื่อให้ได้มุมกว้างในการพ่นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายข้างบนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเปียกทุกใบเลยนะพ่อ ตอนนี้นะครับ นะฮะ ทุกใบนะครับผม นะครับผมนี่เรามาอีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ยากกว่าเดิมอีก ไต่ภูเขา นะครับ ไต่ลงไปเลยนะครับผม นะฮะไม่ได้มีปัญหาสำหรับเครื่องเลยนะครับ ครับผม จากที่ได้ฉีดมานะครับผม2แปลงแล้วนะครับพ่อคิดว่า ละอองยาตอบโจทย์ไหมครับผม กับเวลาที่ใช้นะครับ
ก็โอเคนะ
ครับผมเนาะครับเพราะว่ามันจะง่ายกว่าเดิมเนาะ ใช้เวลาน้อยลงนะครับผมใช้น้ำน้อยแต่ละอองยามันละเอียด กับต้นไม้พ่อคิดว่ามันเข้าทุกใบไหมครับ
ผมว่าถึงทุกใบนะ
นะฮะเนาะคราวนี้ก็
แต่สมัยก่อนมันเป็นระบบ ULV อ่ะมันจะเป็นมอเตอร์ปั่นพันกว่ารอบนะละเอียดเป็นหมอกมาเลยนะ
ครับผมกับตัวนี้
อันนี้ก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงนะครับผมนะฮะใช้เวลาน้อยกว่าด้วย คือที่เป็นเขานี้ถ้าใช้คน หรือเป็นรถอีตัวแอร์บัสของพ่อกว่าจะเสร็จเนาะ
เพราะแอร์บัสนี่มันวิ่งอย่างนี้ไม่ได้มันต้องวิ่งเฉียงซึ่งมันก็อันตรายก่อน
นะครับมันพลิกได้
พลิกได้
โอเคอย่างนี้ตอบโจทย์ได้ครับผมสำหรับทั้งที่เขาทั้งที่ราบนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ